6 เทคนิคทานข้าวนอกบ้านสำหรับโรคไตเสื่อม สำหรับโรคไตหากทำอาหารทานเองได้ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะ เพราะเราสามารถคุมการปรุงรส คุมปริมาณ และเลือกอาหารที่โรคไตทานได้ ทำให้การทานอาหารมีประสิทธิภาพมากที่สุด และได้ผลลัพธ์ดีที่สุดค่ะ แต่ในวันที่เราต้องทานอาหารนอกบ้านกับครอบครัว วันเร่งด่วน หรือผู้ที่ไม่มีเวลา เรามี 6 เทคนิคง่ายๆ มาฝากกันค่ะ 1. ปรับปริมาณอาหารให้เท่ากับที่ทานตามปกติ เพราะส่วนใหญ่ร้านอาหารจะให้ปริมาณอาหารที่เราทานมากกว่าปกติ โรคไตควรทานข้าวไม่เกิน 1-2 ทัพพีต่อมื้อ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านว่าร่างกายต้องการโปรตีนเท่าไหร่ต่อวันด้วยนะคะ 2. เลือกอาหารจำพวกนึ่ง อบ หรือถ้าต้องปิ้งย่าง ควรเลือกที่มีการปรุงรสน้อยๆ สำหรับอาหารจำพวกต้ม แกง ควรช้อนทานแต่เนื้อ ไม่ซดน้ำเพื่อลดปริมาณโซเดียมค่ะ 3. แจ้งทางร้านอาหารว่าไม่เติมเกลือและผงชูรสในอาหาร เพราะในอาหารหนึ่งอย่างเราต้องใช้ซอสปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาติอาหารอยู่แล้ว ลดการเติมเกลือลงจะช่วยลดโซเดียมในอาหารลงได้ส่วนหนึ่งค่ะ 4. แยกข้าวกับกับข้าวออกจากกัน เพื่อลดการทานน้ำที่มากับอาหารค่ะ สามารถราดพอให้มีรสชาติได้ แต่ไม่ควรคลุกข้าวจนฉ่ำอิ่มน้ำ ไม่งั้นเราจะได้รับโซเดียมแบบเต็มๆเลยค่ะ 5. เลือกทานเฉพาะเนื้อสัตว์ที่โรคไตทานได้ โปรตีนดีที่โรคไตทานได้มีดังนี้ ไข่ขาว เนื้อปลา อกไก่ กุ้งขาว เนื้อสัตว์เหล่านี้โรคไตทานได้ค่ะ และอย่าลืมคำนวณโปรตีนต่อวันด้วยนะคะ 6. ไม่ปรุงรสเพิ่ม หากเราได้รับอาหารจากร้านมา เราควรทานตามรสชาติที่ร้านอาหารปรุงมาให้ค่ะ อย่าพยายามเติมเครื่องปรุงรสอย่างอื่นเพิ่ม หากต้องการปรุงเพิ่ม สิ่งที่ปรุงเพิ่มได้คือ มะนาว น้ำส้มสายชู พริกนิดหน่อยค่ะ การทานอาหารนอกบ้านเหมือนจะยุ่งยาก แต่หากเราปรับตัวได้มันจะเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวค่ะ ลดการปรุง ไม่ทานน้ำแกงหรือน้ำซุป เลือกเนื้อสัตว์ที่ทานได้ รู้ว่าร่างกายของเราต้องการโปรตีนเท่าไหร่ โซเดียมควรได้รับเท่าไหร่ต่อวัน เพียงเท่านี้เราสามารถทานอาหารได้อย่างสบายใจและสบายไตด้วยค่ะ ทุกเรื่องจะยากเมื่อเราต้องเริ่มทำค่ะ แต่ถ้าเราฝึกร่างกายบ่อยๆ ร่างกายจะชินและปรับตัวได้เอง หากใครยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเรื่องอาหาร แนะนำคู่มือหนังสือกินดีไตดีอายุยืน คู่มือนี้เหมาะมากกับโรคไต เบาหวาน หรือผู้ที่รักสุขภาพมากๆค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @GEL88 มาได้เลยค่ะ ทางเจล88 สถานีสุขภาพ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง มีแต่ความสุข และมีพลังใจและกายที่ดีในทุกๆวันนะคะ